อนเพิ่น
โอ้ยเดี๋ยวมันไปยืนอยู่ของนั่นน่ะ
โอ้ยเพียงมางามเด้เด้ เบิ่งเบิ่งถ่ายรูปเอากัน คืองามแต่วะ
กำลังทำพิธี ขึ้นเฮือนใหม่
เจ้าของเฮือนยังคือว่านั่นน่ะเนาะ
เออเจ้าของเฮือนไปยืนเถิงอยู่เถิง
แต่สั่งอยู่
นอนนะแม่
ไปนอนน้ำพอเด้อนอนทางกลาง
ตุ่มโฮมไหมหรือว่า
เขามานำก็ได้แล้ววะเนาะ
ได้เรียนลูก ใช่หน่อยกันป่ะ
มันอยากนอนบ่อยาก <laughs> มันอยากไปนอนนำบ่อยาก บ่ให้มันนอนนำ ผลพญาจารย์มันตุกโอมให้
เอาไป
<laughs> ถ้าพังบอกเพิ่นพัง
ไปเลยไปลูก
เอาไปนอนนะแม่
ไปเจียหาแม่ ดีพ่อก็อยู่พี่ ไปเดี๋ยว อย่าเลย
เตือนเลยทั้งนะ
ไป
ยังไม่สาวต้องเสีย บ่เสียบ่ได้เพราะยังไม่สาวนะ
ไปไป
โอ้ นอนขึ้นหมดเนาะ
เศรษฐีนอนบ่
เป็นอะไรตื่นขึ้นมานอนขึ้นเจ้า
พันเห็น มันเหมือนจะทำ
ว่า
เต็มเพื่อนเต็มซ่านเนาะเอาเขาของมาให้ ฝันแม่ ฝันเห็นน้ำสร้างแก้วบ่กินเย็น ฝันเห็นสร้างแก้วมาแก้ว
อะไรวะ แก้วมาแก้ว
เออ พอขาดได้หอยเด้ฝันได้เนาะ <coughs> มานอนขับนอนพูดให้ลูกให้หลาน
นอนว่าฝันของพันก็คือเนาะ พันพัน
มือน้ำปก
เก้าสิบสิบ บท
หลานนั่งลง
เก้าแสนสิบแสนเดียวบทแสน เก้าเห่าที่เห่าบทเห่าเห่าเสียงเรื่องนี้ เก้าเสียงสิบเสียงบทเสียงยังว่า เก้าล้านสิบล้านบททำไฟวัน
เออ
เก้าพันสิบพันกับบทพันคือนี้ อันดีนี่ละฝากขาดเป็นนี้ใด
เออฝันดีเนาะ
เขาคุณมัดคุณเสียในเรื่องในทางหลังจนบ่มีหยังเลยบัดเดี๋ยวหาเนี่ยก็เตะเตะเล่นมา
อืม อืม
เออนั่งนี่คือแง่ที่ไม่ดี มานั่งเลี้ยวไปปุ่นเลี้ยวที่เลี้ยวขึ้นไปเมื่อเดิม
อืม
ผ้าขาวดาวแจ้งใด
เออ
เห็นเดือนเห็นดาวแสงสว่างสวัย
อืม
เลี้ยวไปทางทิศตะวันออก เห็นต้นโพเงินโพคำ
เออ
เลี้ยวตรงทางใต้ด้วยกัน
เออ
เลี้ยวมาทั้งสองข้างก็เห็นน้ำบ่อน้ำคำไหลแต่กันชั่วชีชั่วชี
เออ
เลี้ยวมาในกลางเฮือนนี่ก็กองเงินกองคำ
เออ
เออเลี้ยวไปกองตารางก็มีแต่สั่งมาหัวควายหมูมาเป็ดไก่เจ้าสวรรค์เนี่ยก็ฟันนี่
เออ เออ
ดีอยู่บ่เจ้า
ก็ดีอยู่แหละฟัง คน อันนี้ให้ฟังเนาะแต่ว่าพอขาน้าหอยแปลให้ฟังมึงดู
อ้าว เจ้าเคยได้ยินมาเจ้าคือว่าไหนคอย
เออ
พัน
เออ
หาเจ้าว่าว่า
เคยได้ยินมานี่ก็หมายความว่าเขานี่สิอยู่ซุ่มกินเย็นนี่แหละเขาสิหังสิมีอายุมันคนยืนอยู่ดีมีแห้งนั่นแหล้ว
ง่ายเห็น
เออ
เนี่ยมันต้องไปนั่นเนาะ
เออไปในนั้นแหละตรงกับมัน เจ้าของเฮือนคนฝันเจ้าของเฮือนคนฝันกับฝัน เห็นคนเอาเงินเอาคำมาให้เอาสิ่งของมาให้เต็มเพื่อนเต็มซ่าน
เอ อมันก็ถือก็ความพันก่อนด้วยกัน
เออฝันเห็น น้ำสางแก้วออกบ่กินเย็นหมาย เอ่อฝันเห็นนั่นสางแก้วมาแก้วหมายความว่าคนเอาเงินเอาคำมาให้นี่เขาก็สิหั่งมีเป็นดีนี่แหละ
อืม
ฝันเห็นน้ำสางแก้วบ่กินเย็นก็หมายความว่าเขาสิอยู่ซุ่มกินเย็นนี่แหล้ว ฝันเห็นสร้างแก้วมาแก้วหมายความว่าบุญวาสนาบารมีเขาสิสูนชงนั่นแหละอายุมันคนยืน
ดีแหละ เนี่ยนะ เนาะ เออ เราจะแก่มีความเจริญรุ่งเรือง มีบรรพชาติมันจะเจริญรุ่งเรือง วันนี้ ที่สุขละที่ทางที่นี่แล้วบัดไป ไปหาบนสู่บนเช่า มันที่กันเลย